สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหัวข้ออิทธิบาทสี่ เราจะมาดูกันว่าอิทธิบาทสี่คืออะไร และอิทธิบาทสี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย อิทธิบาทสี่คือหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จสี่ประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจ พอใจที่จะทำ มีใจรักที่จะทำ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าประกอบอาชีพคุณหมอที่มีหน้าที่ในการรักษาคนไข้ การที่เราทำงานด้วยใจรัก มีความสุขในการทำงาน จะทำให้การทำงานเนี่ยมีความสนุกกับงาน ไม่รู้สึกว่าเราถูกบังคับ หรือว่าทำให้เราเนี่ยทุกข์ทรมานในการทำงาน ก็จะส่งผลต่อการทำงาน ทำให้เรารักษาคนไข้ได้อย่างเต็มความสามารถ สุขภาพจิตเราก็ดีอีกด้วยนั่นเอง อันที่สองคือวิริยะ ความเพียร มีความพยายาม มีความตั้งใจทำ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กๆต้องการที่จะเป็นศิลปินในอนาคต เด็กๆก็จะใช้ความพยายามในการฝึกฝนฝีมือ ให้มีความคล่องแคล่ว มีทักษะหลากหลายด้าน หมั่นเพียรพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม แล้วก็ไม่มีการย่อท้อต่ออุปสรรคนั่นเอง มาต่อกันที่จิตตะ หรือความเอาใจใส่ จดจ่อกับงาน ทำงานอย่างตั้งใจ เวลาเราทำงานเนี่ย จิตเราเนี่ยก็จะจดจ่ออยู่กับงานจนกว่างานจะสำเร็จ หากเราทำงานใดทำงานหนึ่งอยู่แล้วจิตเราลอกแลก อาจจะส่งผลต่องานทำให้งานเราไม่สำเร็จก็ได้ เพราะฉะนั้นจิตตะจึงเป็นอีกหนึ่งอันที่สำคัญเลย ปิดท้ายกันที่วิมังสา ความไตร่ตรอง ใคร่ครวญในการทำงาน โดยเราจะใช้สติปัญญาในการคิดทบทวนไตร่ตรองดูว่างานที่เราทำเนี่ยมันมีจุดบกพร่องไหม หรือว่าจุดที่จะต้องปรับปรุงตรงไหน ถ้าพบจุดบกพร่องเราก็จะทำหน้าที่ในการแก้ไขจุดนั้น ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเอง จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหัวข้ออิทธิบาทสี่ ในครั้งหน้าจะพบกับหัวข้อใดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ